สนับสนุนโดย โครงการสวัสดิการเงินกู้เพื่อบุคลากรภาครัฐด้วยอัตราดอกเบี้ย 0% ยาวนาน 6 เดือน
ถ้าคุณเอาผมไปทำแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจดีครับว่า character ผมเป็นคนอย่างนี้ ถ้าผมเปลี่ยนตัวเองเป็นคนเรียบร้อยก็จะเอาผมมาทำไม ถ้าจะเอาผมไปก็ต้องเอาผมเป็นจุดขายดีครับ ฮะ
ก่อนผมชอบฟังคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งเนี่ยแล้วเวลาพี่บอบูมั้งเวลามีคนส่ง SMS เข้ามาเนี่ยพี่
อ๋อไม่ใช่ผมแล้วไม่ใช่ผมแล้ว
อ๋อไม่ใช่
ผมโดนแบนวิทยุ
อ่า
เขาไม่ให้ทำมานานแล้ว
<laughs> ทำไมถึงโดนแบนอ่ะ
เอางี้ผมจะเล่าให้ฟังวิทยุเนี่ยนะทำครั้งแรกเนี่ยนะครับปี 96 เนี่ยก็วันนั้นภาคบอลคู่หนึ่งเนี่ยเวลาผมพากบอลเนี่ยผมจะไม่พากเหมือนชาวบ้านผมก็จะพากบ้าๆบออ่ะพากแบบ
เช่น
เช่นแบบว่าเขาหลุดเดี่ยวเนี่ยเราจะไม่พูดหลุดเดี่ยวแล้วครับเราจะไม่พูดเราจะเอ้าท่านผู้ชมครับลูกนี้หลุดเดี่ยวเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าจ้วงจิ้มจ้วงเอ้ากึ้งปักปึ๊กปักอะไรก็บ้าบ้าบอไปมันเสร็จจบปุ๊บเวลาเหลือก็คุยกับท่านผู้ฟังทางบ้าน มาเลยครับสายแรกเมามาเลยเอ้ยผมพวกมึงยังมั่วมากนะ เลยอะ ผมก็บอกว่าโอ้โหโดนด่าครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยพวกพ่อแม่ไปสั่งสอนโทรมาด่าผมตอนนั้นแหละผมโดนข้อหาด่าพ่อแม่ท่านผู้ฟังนะก็เลยโดนแบนซะ โดนแบนประมาณปีกลับมาใหม่ ระมัดระวังสุดๆเพราะระมัดระวังมากมีคนจับผิดเยอะพูดเรื่องเกย์ครับนักบอลใครเป็นเกย์บ้างอย่าพูดเรื่องเกย์ได้ไหม เฮ้ยอะไรอะทำไมห้ามพูดเรื่องเกย์มันเกย์ป่ะเนี่ยผมรู้ป่ะไงอ๋อมันเกย์เปิดเพลงเกียรติตุ๊ดของซีเปียครับกูเกียรติตุ๊ด วันรุ่งขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ โดนแบนฮะ
อ๋อจริงเหรอ
ถูกต้องครับ
โอ้
เพราะเพลงเกลียดตุ๊ดของซีเปียได้แหละครับ
เราก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
พี่บอก ฟุตบอลโลกคิดว่าใครจะได้แชมป์ครับ
คือฟุตบอลโลกเนี่ยเขาจะมีทีมตัวเต็งทุกครั้งถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยตัวเต็งส่วนใหญ่จะไปไม่ถึงแน่นอนว่าสเปนเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นดูจากคุณภาพทีมเนี่ยปึกทุกตำแหน่งแต่พอไปถึงฟุตบอลโลกจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเช่นยิงเข้าแล้วไม่ได้เช่นอยู่ดีๆซีดานเอาหัวไปโขกเขา
<laughs>
คือใจลึกๆแล้วอยากให้อังกฤษอ่ะเชียร์มานานแล้วก็โดนอาถรรพ์โดนคำสาปอ่ะ
โอ้ยจะเป็นไปได้ไงอังกฤษ อังกฤษอะ
เป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
โค้ชนี่ไง มีฟาบิโอคาเปโลคนเนี้ยผมมองว่าฝีมือแกใช้ได้ผมมองว่าแชมป์โลกเนี่ยตอบยากว่าเป็นใครแต่ถ้าจะมองจริงๆอยู่ก็ยังให้สเปนอยู่เหมือนเดิม
อืม คิดว่าสาเหตุอย่างหนึ่งที่ตัวเองประสบความสำเร็จทุกวันนี้เป็นเพราะว่าอะไรครับ
พี่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราไม่ทรยศความรู้สึกของตัวเองถามว่าเฟกได้ไหมมันก็เฟกได้ก็เฟกแต่แบบมันทนไม่ได้นานหรอกแบบ จะสร้างภาพพจน์ให้มันดูดีมันก็ไม่ใช่แบบมันอึดอัดอะมันแบบเราเป็นคนอย่างเงี้ยเสียงน้ำเสียงเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราชอบผงผางโวยวายอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวของตัวเองแล้วเราหลอกตัวเองไม่เป็นนะเราอยากเขียนอะไรเนี่ยก็รู้นะว่าเขียนไปแล้วเนี่ย มันต้องโดนแน่เลยแบบต้องโดนทำโทษแน่เลยว่ะแต่มันอดไม่ได้แบบอยากให้ผู้อ่านอ่านแล้วแบบโอ้สะใจอ่านแล้วแบบใช่มันโดนว่ะมันต้องอย่างนี้ลองเสี่ยงดูโดนก็โดน
อืม มีรู้เหมือนกันรู้เหมือนกัน
มีรู้ตลอดนะฮะแต่แบบ
อืม
แหมลองดูบางทีก็รอดบางทีก็ไม่รอด
แต่เป็นอย่างเดียวที่ผมเห็นในตัวพี่บอบูแหละครับว่าความมีเอกลักษณ์ในตัวของพี่บอบูเองจึงทำให้พี่บอบูเนี่ยแตกต่างจากนักวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลที่เคยมีมาโดยสิ้นเชิงนะฮะแล้วก็เป็นที่จดจำในหมู่ของถ้ามันพูดถึงผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะเวลาเจอเพื่อนๆเนี่ยก็จะพูดถึงพี่บอบูกันประจำสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างความแตกต่างคุณผู้ชมก็เหมือนกันครับจะทำอาชีพอะไรก็ตามเราต้องมีความแตกต่างจากคนที่เขาทำอยู่นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญต้องแตกต่างไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่บอบูมากๆครับ
ฮะ ครับ ฮะ อืม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยสไตล์การเขียนวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลของพี่บอบูนั้นในแบบชนิดที่เรียกว่าบางทีก็สามารถสร้างอารมณ์โมโหให้กับผู้อ่านบางครั้งก็สร้างอารมณ์ขันแต่วิธีแบบนี้แหละครับจึงทำให้ผู้อ่านหลายๆท่านติดตามเขาเพราะรู้สึกว่านักคอลัมนิสต์คนนี้มีตัวตนจริงๆและก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมไอดอลของเราในวันนี้ถึงประสบความสำเร็จในทิศทางของเขานี่คือไอดอลของเราที่ชื่อว่าบูรณิตรัตนวิเชียรหรือว่าบอบูนั่นเองครับหมดเวลาของรายการ THE IDOL คนบันดาลใจแล้วนะครับเจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้คืนนี้เปิดต้องลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ผมฝันจะเป็นนักดนตรีตั้งแต่ผมอายุ9 ขวบ ผมคิดว่าทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น ผมต้องเป็นร็อกสตาร์ให้ได้ชีวิตเนี่ยนะ